หนึ่งก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พามาเอาผึ่ง เห็นผึ่งเนาะหลังใหญ่ๆหลายหลัง มีหลังนี่บิ๊กๆเลยครับ นี่หลังนี่ครับ หลังนี่หลังใหญ่ๆเลยบิ๊กๆเลยนี่ครับ นี่ หลังใหญ่ๆเลย อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเอาเลยเนาะครับเนาะ หนึ่งก็ทำครบเนาะบวบนี่แหละครับ บวบ ใช้บวบ พาหาอยู่หากิน สไตล์หนึ่งพาหากิน พามาตีผึ่งวันนี้เนาะ บวบนี่เด้อใช้บวบเนี่ยควรหลายดิจ้ะ เอ้ย เอ้ยหลังตกครับเอ้ยเสียดาย อืม เฮ้ยหลังตก เฮ้ยดูหัวน้ำตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำก่อน นี่ครับหลัง หลังตก ไปโอเค ได้แล้ว เฮ้ยดูหัวน้ำตะกี้นี่ โอ้ย หัวน้ำ ลังเกือบล่างไป นี่ อ่ะโอเคไป จากที่เดินมาเมื่อกี้เนี่ย เจอแล้วครับ เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะ เนาะนี่เนาะ เฮ้ยหัวน้ำดูเอ้ยนี่ เฮ้ย หัวน้ำโอ้โอ้หัวน้ำใหญ่ๆ ตามคลองเด้อครับ ผึ่งนานี่จะอยู่ตามคลองเด้อครับ เนาะ หลังจากเขา เขาเรียกอะไรเขาตัดอ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จแล้วนี่ ผึ่งมันก็จะขึ้นคลองขึ้นลงคลอง เนาะ โอเค อ่ะมาครับ เออหัวน้ำนิดนึง นี่เนาะครับนี่ครับนี่บึงถ้ามันถูกควนแล้วมันก็จะเมาเนาะ ปัสสาวะเราออกเลยปัสสาวะมันออกเลยครับนี่ เนาะ อ่าโอเคเคลียร์ เหมือนเดิมครับผม อ่ะมา ทีนี้ ดูเด้อนี่เด้อสดๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สดๆเลย หัวน้ำอย่างใหญ่เลยปิดอืม สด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 
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys.
You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be.
Three, two, one, let's go!
Me.